พระธรรมเทศนาของพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์สิริจนฺโท วัดบรมนิวาสราชวรวิหาร ท่านเจ้าคุณใหญ่แห่งวงธรรมยุต ท่านเป็นผู้หนึ่งที่มีบทบาทสำคัญ ในการจัดการศึกษาพระศาสนาพุทธในรูปแบบใหม่ ทั้งในฝ่ายสงฆ์และฝ่ายฆราวาส อีกทั้งยังเป็นผู้สอนธรรมะให้แก่พระเถระองค์สำคัญในธรรมยุตกนิกายหลายรูป รวมถึงหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่แห่งพระกรรมฐานสายวัดป่า นอกจากนั้น ท่านยังได้เป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโม และอีกหลายท่านอีกด้วย ธรรมะที่ท่านเทศนานี้นั้น แม้จะผ่านมาเป็นเวลาเกือบ100 ปีแล้วก็ตาม แต่ก็มีความละเอียดลึกซึ้ง สมควรที่พวกเราเหล่าพุทธศาสนิกชน พึงศึกษาให้เข้าใจ เพื่อน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติให้เจริญในธรรมต่อไป ธรรมเทศนานี้รวบรวมและเรียบเรียงจัดทำเป็นสื่อธรรมะโดย พระครูสังฆวิสุทธิ์ พระธรรมทโรครูบาแจ๋ว เจ้าอาวาสวัดป่าวิเวกวัฒนารามคำชะอีมุกดาหาร ประธานมูลนิธิหลวงปู่จามมหาปุญโญ บรรยายโดยรองข้อมูลคดี ศิลปินแห่งชาติ บทบรรยายและอำนวยการผลิตโดย พันตำรวจเอกญาณพลยั่งยืน ในนามของคณะศิษยานุศิษย์ กลุ่มบุญพระทรงธรรม วัดป่าวิเวกวัฒนาราม เพื่อน้อมบูชากตัญญูกตเวทิตาคุณ เนื่องในวาระครบรอบ112 ปีชาตกาลของพระคุณเจ้าหลวงปู่จามมหาปุญโญ พระพุทธคุณบรรยาย บท วิชชาจรณสัมปันโนตอนที่ 4 ความปฏิบัติทุกวันนี้ เพื่อจะนำมาแห่งความสุขแก่ตน ผู้ที่ไม่รู้จักความสุขแล้ว อย่าว่าแต่เป็นฆราวาสเลย ถึงแม้เป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ถ้าไม่รู้จักแต่งความสุขแล้ว ก็ไม่รับความสุขเหมือนกัน และอย่ามัวไปเกี่ยงกันว่า ความปฏิบัติเป็นหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกา ใครๆก็ปฏิบัติได้เหมือนกันทั้งนั้น หรืออย่าถือว่าเพราะมั่งมีสีสุขจึงทำได้ หรือคนมีก็อย่าเห็นเสียว่าเพราะยากจนไม่มีกังวลอะไร จึงตั้งหน้าปฏิบัติได้ ต้องรู้ว่ากรรมเป็นของของตน การที่มั่งมีก็เพราะกรรมที่ตนทำมาเป็นกรรมดี การยากจนก็เพราะกรรมที่ตนทำมาเป็นกรรมชั่ว เมื่อตนทำไว้อย่างไรต้องได้รับผลอย่างนั้น และต้องถือเอาแก่นสารในตน ตนไม่เป็นแก่นสารก็ต้องทำให้เป็นแก่นสารขึ้น แก่นสารในตนนั้นคือ ทานศีลนี่แหละ เป็นแก่นสารของตน ศีลสมาธิปัญญาเป็นรสของพรหมจรรย์ และเป็นแก่นสารของศาสนา ผู้ที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ไม่ทำประโยชน์ให้มีแก่นสารอะไร กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน ก็ไม่ต่างอะไรกันกับโคกระบือ ที่ในอัตภาพเป็นมนุษย์ที่บริสุทธิ์แล้ว ก็ควรละหรือที่จะไปทำตนเช่นนั้น บัดนี้จักได้พรรณนาในจรณธรรม15ต่อไป ในวาระก่อนได้แสดงในวิชา3วิชา8มาแล้วโดยลำดับ วาระนี้จะได้อธิบายในจรณธรรม15ข้อความ ในจรณธรรม15นั้น มีเสขปฏิปทา4สัปปุริสธรรม7ฌาน4เสขปฏิปทานั้นแปลว่าเป็นทางปฏิบัติแห่งพระเสขบุคคล เสขบุคคลได้แก่พระโสดา สกิทาคา อนาคา เพราะมีกิจที่ยังต้องทำอยู่และตั้งหน้าทำไปถ่ายเดียว อเสขบุคคลนั้นได้แก่ พระขีณาสวะอรหันต์ เสร็จกิจทำบ้างไม่ทำบ้าง ในพวกเราพุทธบริษัทนี้ก็สมมุติว่าเป็นเสขปฏิปทาได้บ้างบางอย่าง ในเสขปฏิปทาสี่นี้คือ ศีลสังวรหนึ่ง อินทรียสังวรหนึ่ง โภชเนมัตตัญญตา1ชาคริยานุโยค1ศีลสังวรนั้นให้สำรวมระวังในศีลห้าศีลแปดศีล10ศีลพระปาติโมกข์ตามที่ตนได้สมาทานไว้ ผู้ที่สมาทานศีลห้าก็ต้องระวังของตนไว้อย่าให้เศร้าหมอง ผู้ที่รักษาศีลแปดศีล10หรือศีลพระปาติโมกข์ ก็จงสำรวมระวังของตนไว้ อย่าให้เศร้าหมองไปได้ ในวันหนึ่งวันหนึ่ง ให้ตรวจของตนอยู่เสมอ ส่วนอินทรียสังวรนั้นก็ให้ระวังในศีลเหมือนกัน แต่เป็นของที่ควรระวังได้ยาก คือให้ระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจ ห้าอย่างนี้ ก็ต้องเอาใจนั่นแหละเป็นผู้ระวังใจจะเอาอะไรมาระวังก็ไม่ได้ หรือจะเอาใจเป็นเจ้าของคอยระวังอารมณ์ห้าอย่างนั้นก็ได้ เพราะกิเลสที่เกิดขึ้น ก็ต้องมาทางตาหูจมูกลิ้นกายนี่แหละ ถ้าใจรู้เท่าต่ออารมณ์ ตาหูจมูกลิ้นกายก็ไม่มีพิษมีสงอะไร การที่ให้ระวังนั้นไม่ใช่จะให้ปิดตาปิดหูปิดจมูกปิดลิ้นหรือปิดกาย ดังเช่นแขกเขาคลุมกายจนหมดเช่นนั้น การที่คลุมภายนอกอยู่เช่นนั้นใช้ไม่ได้ ต้องการให้รู้เท่าต่ออารมณ์เท่านั้น อารมณ์นั้น ให้แบ่งเป็นสามอย่างคือ สิ่งที่พอใจอย่างหนึ่ง ที่ไม่พอใจอย่างหนึ่ง หรือที่เฉยๆไม่ใช่ชอบหรือไม่ใช่ไม่ชอบนั้นอย่างหนึ่ง เมื่อตาเห็นรูปก็เป็นรูปารมณ์ หูได้ยินเสียงก็เป็นสัทธารมณ์ จมูกได้ดมกลิ่นก็เป็นคันธารมณ์ ลิ้นได้ริมรสก็เป็นรสารมณ์ กายได้รับสัมผัสก็เป็นโผฏฐัพพารมณ์ เมื่อระหว่างที่กระทบกันอยู่เรียกว่า รูปาสัทธารมณ์เป็นต้น เมื่อล่วงไปแล้ว ก็เป็นธรรมารมณ์ ฝังอยู่ที่ใจนี่แหละ เพราะใจเป็นชาติกายสิทธิ์ เมื่ออารมณ์ที่ดีหรือที่ชั่วเข้ามาเป็นธรรมารมณ์อยู่แล้วก็ถอนไม่ออกฝังอยู่นั่นแหละ ธรรมารมณ์นี้เป็นของเรียนรู้มาแต่ผู้อื่น เมื่อเขารู้ว่ารูปนี้ดีรูปนี้ชั่วเสียงนี้ดีเสียงนั้นไม่ดีเป็นต้น ก็เข้ามาฝังอยู่ในใจทีเดียว ทีนี้พอได้เห็นได้ยินได้ฟังเขาอีก ก็รับรู้รับเห็นทันทีทีเดียวว่าเขามาสรรเสริญเราหรือเขามาด่ามาว่าเรา เช่นนี้เกิดราคะโทสะโมหะ เกิดความรักความชังขึ้นทันทีทีเดียว บางคนก็ว่าข้าพเจ้าไม่มีอิจฉาพยาบาทดอก มีแต่โทสะเท่านั้น จะว่าเช่นนั้นอย่างไรได้ ก็โทสะมันเป็นลูกหลานของอิจฉาพยาบาทต่างหาก ผู้ที่มักโกรธนั้นเข้าใจว่าโกรธคนอื่น ถ้าพิจารณาให้ดีก็โกรธตนเองหาใช่โกรธผู้อื่นไม่ การที่จะรู้เท่าต่ออารมณ์เหล่านี้ต้องรู้จักธรรมดา เมื่อเวลาอารมณ์ใดเกิดขึ้นต้องรู้ว่าเขาหากเป็นอยู่อย่างนี้ตั้งแต่เรายังไม่เกิด ก็เป็นอยู่ดังนี้ หรือเราตายไปแล้วก็เป็นอยู่ดังนี้ เมื่อเรารู้เท่าธรรมดาเสียเช่นนี้ ก็จะต้องไปยุ่งเหยิงอะไรกับอารมณ์เหล่านั้น เปรียบเหมือนเขาจะว่าไอ้หมาหรือไอ้เปรตเช่นนี้ หมาหรือเปรตเราก็มี เราจะนั่งพูดไปวันยังค่ำก็ได้ก็ธุระอะไรจะรู้หรือที่เขามาว่าเช่นนั้นเช่นนี้ ก็เพราะมันเข้ามาเป็นธรรมารมณ์อยู่เช่นนี้จึงรู้ ถ้าเรามัวจะวิ่งตามไปตามมากับอารมณ์เหล่านี้แล้ว ชีวิตความเป็นอยู่ไม่พอกัน วันคืนมีมากก็จริง แต่ชีวิตของเรานั้นน้อยนัก ส่วนโภชเนมัตตัญญูตา ให้รู้ประมาณในอาหารที่จะบริโภคนั้น คือให้พิจารณาเสียก่อนแล้วจึงบริโภค และต้องรู้ว่าพอยังชีวิตให้เป็นไปเท่านั้น ถ้าไม่พิจารณาเสียก่อนแล้ว ก็อาจเป็นพิษเป็นโทษได้ หรือบริโภคอาหารมากเกินไป ก็มักจะทำให้กายหนัก และเป็นข้าศึกสมถะและวิปัสสนาด้วย การที่พิจารณามาแล้วจึงบริโภคนั้นเป็นปัจจัยสันนิสิตศีลด้วย ชาคริยานุโยคนั้น คือไม่เป็นผู้นายต่อความเพียร เช่น ในสัมมาประธานคือ เพียรละบาปบำเพ็ญบุญเป็นต้น และให้มีความรู้อยู่เสมอ อย่าให้หลับอยู่ด้วยอำนาจกิเลส ให้มันตรวจของตนอยู่เสมอ ว่าศีลของเราบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีละ หรือด่างพร้อยด้วยประการใดบ้าง ในวันหนึ่งหนึ่ง อินทรีย์ของเรา สำรวมระวังไว้ดีละหรือ เรารู้เท่าต่ออารมณ์ดีละหรือ อาหารที่เราบริโภคนั้นพิจารณาดีละหรือ เป็นของบริสุทธิ์ละหรือ ให้มันมีความตรวจของตนอยู่ดังนี้ทุกเมื่อ เมื่อพุทธบริษัทได้สดับตรับฟังแล้ว จงหมั่นตรวจตรองของตนแล้วอุตสาห์ปฏิบัติขึ้นในตน เพราะพระองค์ผู้เป็นพระบรมครู ก็เป็นผู้อุตสาห์เช่นนี้ เมื่อเราได้มาเป็นลูกศิษย์ของท่าน ก็ต้องเดินตามท่านในชั้นนี้แล้ว จึงจะถึงวิชาชั้นสูงต่อไป วิชชาจรณสัมปันโนตอนที่5พุทธบริษัทได้มาสันนิบาตประชุมพร้อมกันณที่นี้ เพื่อจะฟังพระธรรมเทศนา และสมาทานศีลอุโบสถบ้าง เบญจเวรวิรัตบ้าง ตามกำลังความสามารถแห่งตนผู้ได้ตั้งใจไว้ ว่าถึงวันอุโบสถจะสมาทานรักษาอุโบสถ และฟังพระธรรมเทศนา ถ้ามีโอกาสที่จะมาได้ตามความตั้งใจไว้ ไม่มีอุปสรรคอันใดมาขัดขวาง นับว่าเป็นบุญอันประเสริฐ ตอนนั้นไป ควรตั้งใจรักษากายวาจาใจให้บริสุทธิ์สะอาดปราศจากมลทินเครื่องเศร้าหมอง มลทินนั้นก็ไม่ใช่อื่น คือกิเลสที่เกิดขึ้น มีโลภะโทสะโมหะเป็นต้น อย่างหยาบบ้างอย่างกลางบ้างอย่างละเอียดบ้าง ที่เราได้สมาทานไว้แล้ว ก็ให้ตั้งใจรักษาไว้ให้ดีในวันหนึ่งอย่าให้เศร้าหมองขุ่นมัวได้ให้บริสุทธิ์จริงๆ การที่จะไม่บริสุทธิ์ที่เรียกว่าศีลด่างพร้อยนั้น ก็เพราะมาจากความรักความชัง ความอิจฉาพยาบาทเป็นต้น ถ้าจะให้บริสุทธิ์ต้องหาที่สงบสงัดต่ออารมณ์อย่างหนึ่ง หรือให้มีธรรม สากัจฉาสนทนาไต่ถามซึ่งกันและกันอย่างหนึ่ง หรือให้มีกถาวัตถุ10อย่างคือ ให้มีความมักน้อยในธรรมอย่างหนึ่ง ให้เป็นผู้สันโดษยินดีในสิ่งที่ได้ของตนอย่างหนึ่ง ให้ยินดีในที่อันสงัดอย่างหนึ่ง อย่ารักคนด้วยหมู่มากอย่างหนึ่ง ทานกถาอย่างหนึ่ง ศีลกถาอย่างหนึ่ง สมาธิกถาอย่างหนึ่ง ปัญญากถาอย่างหนึ่ง วิมุตติกถาอย่างหนึ่ง วิมุตติญาณทัศนกถาอย่างหนึ่ง เมื่อได้บำรุงให้สะอาดปราศจากโทษเช่นนี้แล้ว ตอนนี้ไป จักได้บรรยายขยายเนื้อความในจรณธรรม15ต่อไป จรณะ15นั้นแบ่งออกเป็น3ตอน ตอนที่1เสขปฏิปทา4คือศีลสังวร1อินทรียสังวร1โภชเนมัตตัญญตา1ชาคริยานุโยค1นี้แหละ เป็นหนทางของพระอริยบุคคล ในวาระนี้ จักได้อธิบายในสัพปุริสธรรม7ในตอนที่สอง คือศรัทธาหิริโอตตัปปะสุตตะวิริยารัมภะสติ ปัญญาศรัทธานี้ เป็นข้อสำคัญอย่างหนึ่ง คือความเชื่อเชื่ออะไรเชื่อคุณของพระพุทธเจ้า ความเชื่อนั้นแบ่งออกเป็นสามอย่างคือ เชื่อคุณของพระพุทธเจ้าที่พระองค์รู้จักของดีนั้นอย่างหนึ่ง เชื่อของดีนั้นอย่างหนึ่ง เชื่อความปฏิบัติดีของพระองค์นั้นอย่างหนึ่ง ดีนั้นเป็นของกลางเป็นตัวธรรมดาความรู้ดีก็คือ รู้ธรรม ปฏิบัติดีก็ปฏิบัติธรรมการที่รู้พระคุณนี้เป็นปริยัติธรรม เมื่อรู้แล้วได้มาปฏิบัติตามเรียกว่าปฏิบัติธรรม อานิสงส์ของความปฏิบัตินั้น เป็นปฏิเวธธรรมการที่รู้แล้วไม่ปฏิบัติตามความรู้ก็ไม่สู้จะมีประโยชน์อะไรนัก ถ้ารู้แล้วปฏิบัติตาม ความรู้ถึงแม้จะรู้น้อยก็มีประโยชน์เป็นอันมาก เพราะเชื่ออย่างนี้จึงมีหิริ ความละอายต่อบาป แม้ตนจะทำกรรมอันใดลงก็ละอายตัวเอง ดังภิกษุสามเณร ถ้าจะทำกรรมอันใดที่ไม่สมควรแก่ตน ก็ต้องละอายตัวเอง ว่าเรามีเพศอย่างนี้อย่างนี้จะทำกรรมอันนี้ก็หาสมควรแก่ตนไม่ ส่วนอุบาสกอุบาสิกาก็เหมือนกัน ถ้าตนจะทำกรรมอันใด ก็ต้องละอายตนเหมือนกัน เมื่อมีความละอายอยู่ดังนี้จึงเชื่อว่า กรรมที่ตนทำนี้จะเป็นของของตน เมื่อตนทำดีจะได้รับผลดี ทำชั่วจะได้รับผลชั่ว นี่เป็นโอตัปปะ ความกลัวต่อบาป แล้วจึงมีการหมั่นสดับ เพราะเชื่อว่าการสดับมากย่อมมีผลคือ ความรู้ความเข้าใจมาก เป็นทางเกิดของปัญญา การสดับนี้นับในโสดาปฏิยังคธรรม คือสัปปุริสังเสโว การคบหาสัตบุรุษ แล้วฟังธรรมของสัตบุรุษ มีความแยบคายในใจ จึงปฏิบัติตามสิ่งนี้เป็นธรรมของพระโสดา ชื่อว่าสัตบุรุษ ถ้าผู้ที่ไม่มีธรรมสี่อย่างนี้ แม้จะมีผู้เรียกว่าสัตบุรุษก็เรียกไปอย่างนั้นเอง แต่ตัวหาได้เป็นสัตบุรุษไม่ เพราะฉะนั้นการสดับจึงนับในโสดาปฏิยังคธรรม แล้วจึงเชื่อต่อความเพียร เพียรที่จะละบาปบำเพ็ญบุญดังในสัมมัปปทานสี่เป็นต้น เมื่อเพียรหนักเข้าจึงมีสติ คือเป็นผู้ตื่นอยู่รู้เสมอ รู้ในสิ่งที่มาเฉพาะหน้า ส่วนรู้ในสิ่งที่แล้วไปนั้นเรียกว่าอนุสติ รู้ในที่นั้นหมายความว่า รู้อยู่ที่ตัวเสมอเสมอ เมื่อรู้เช่นนี้จึงเกิดปัญญา รู้ว่าตนมีศรัทธาและหิริโอตปะ สุขตะ วิริยารัมภะ สติในสิ่งใดที่บกพร่อง หรือสิ่งใดที่บริบูรณ์ ก็มีความรอบรู้ในคุณ และโทษประโยชน์ และใช้ประโยชน์ การที่ให้คบหาสัตบุรุษนั้นคือ ให้คบสัตบุรุษ7 คน 7 ในหนึ่งนี้ให้มีในตน จึงจะได้ชื่อว่าตนเป็นสัตบุรุษ ถ้าจะรู้ว่าผู้ใดเป็นสัตบุรุษ แล้วเราก็ไปมาหาสู่ แต่ก็ไม่ให้ประพฤติตามสัตบุรุษนั้นๆ เช่นนี้แล้ว ก็จะมีประโยชน์อะไรแก่ตนเล่า เมื่อผู้ที่มีสัพพุริสธรรม7อย่างนี้ในตนแล้ว ก็จะมีความอุ่นใจว่า คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ได้มีในตนดังนี้ คือความรู้ตามพระคุณ เช่นนี้ก็ชื่อว่าตนถึงคุณพระพุทธเจ้า เมื่อรู้แล้วได้ทำความดีที่รู้นั้นให้มีในตน ชื่อว่าตนได้ถึงคุณของพระธรรม ความปฏิบัติให้ความดีมีที่ตน เช่นนี้ก็ชื่อว่า ตนถึงคุณของพระสงฆ์ เพราะเป็นของติดเนื่องกันเช่นนี้ จึงรู้คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์มีในตน เมื่อศาสนิกพุทธบริษัทได้มนสิการแล้ว จงกำหนดจดจำไว้ ประพฤติปฏิบัติตามก็จะมีแต่ความเจริญงอกงามในพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยนัยยะดังวิสัชนามาด้วยประการละชนี้ วิชาจรณะสัมปันโนตอนที่ 6 พุทธบริษัทได้ตั้งใจมาสมาทานอุโบสถ หรือเบญจเวรวิรัต และสดับพระธรรมเทศนาในวันธรรมสวนะนี้ ก็ควรตั้งใจถึงคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ตามกำลังแห่งตน คำว่าให้ถึงพระคุณนั้น หมายความว่าให้รู้จักศีล สมาธิ ปัญญา สิกขาบัญญัติ นี่เป็นคุณของพระพุทธเจ้าที่รู้ ดังนี้ เรียกว่ารู้คุณพระพุทธเจ้า เมื่อรู้แล้ว จงทำให้สิ่งที่รู้นั้นมีในตน เป็นคุณของพระธรรม ความที่ปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญามีในตน คือความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี้ เป็นคุณพระสงฆ์ เป็นสุปฏิปันโน เมื่อถึงพระคุณอย่างนี้จึงนับว่าเป็นผู้ถึงพระไตรสรณคม ไม่ต้องถามผู้อื่นว่า ตนเป็นอะไรรู้ได้ที่ตนเอง และไม่ต้องถามว่า เวลาจะตายเอาอะไรเป็นที่พึ่ง และไม่ต้องสั่งผู้อื่นให้คอยบอกหนทางเมื่อเวลาตาย มีอรหังหรือพุทโธเป็นต้น ก็เมื่อตนรู้อยู่ และมีอยู่ในตนเช่นนี้แล้ว จะต้องให้ผู้อื่นบอกทำไม เมื่อเข้าใจในพระพุทธคุณชัดเจนดังนี้แล้ว จักได้บรรยายเนื้อความในวิชชาจรณสัมปันโนสืบต่อไป ที่ได้แสดงไว้แล้วนั้น ในข้อต้นคือเสขปฏิปทาสี่ สัปปุริสธรรมเจ็ด เป็นธรรมของสัตบุรุษ ที่ควรจะให้มีในตนเช่นนี้แล้ว จะต้องให้ผู้อื่นบอกทำไม เมื่อเข้าใจในพระคุณชัดเจนดังนี้แล้ว จักได้บรรยายเนื้อความในวิชชาจรณสัมปันโนสืบต่อไป ที่ได้แสดงไว้แล้วนั้นในข้อต้นเสขปฏิปทาสี่ สัปปุริสธรรมเจ็ด เป็นธรรมของสัตบุรุษที่ควรจะให้มีในตน บัดนี้จักได้แสดงในฌานสี่คือปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน ข้อปฏิบัติในองค์ฌานนี้ก็เป็นของประเสริฐอย่างหนึ่ง ดังผู้ที่ระลึกชาติหนหลังได้ก็สำเร็จได้ด้วยฌาน เช่น บุพเพนิวาสานุสติวิชา จุตูปปาตวิชา ปรจิตตวิชา อิทธิฤทธิวิชา ทิพยจักษุทิพยโสตฌานนี้ ก็สำเร็จได้ด้วยฌาน แต่เป็นของยากที่บุคคลจะทำได้ ผู้เทศก็ไม่รับรองว่าจะชี้ให้ขาวได้ เพราะไม่ชำนาญในฌาน จะชี้ได้แต่เพียงสมาธิ ซึ่งเป็นบาทต้นของฌานเท่านั้น ผู้ที่จะทำอะไรไม่ว่าสิ่งอันใดทั้งหมด ต้องมีสมาธิเป็นที่ตั้งจึงจะทำได้ เช่นกับจะอ่านหนังสือหรือเขียนหนังสือเป็นต้น ถ้าไม่มีความตั้งใจแล้ว ก็อาจไม่ได้ถ้อยความอะไร หรือเช่นกับจะแต่งหนังสือ ถ้าใจไม่เป็นสมาธิก็แต่งไม่ได้ เพราะฉะนั้น เมื่อผู้ที่จะทำสมาธินั้นให้ตั้งจิตมั่นแล้วอธิษฐาน ตอนนั้นไปจะภาวนาว่าอรหัง อรหัง หรือพุทโธ พุทโธ หรือว่าดินดิน หรืออนิจจังทุกขังอนัตตา หรืออะไรก็ตาม แล้วแต่ความถนัดของตน นึกภาวนาอยู่ในใจอย่างเดียว ไม่ต้องรู้เนื้อความอะไรจะไปทางไหน เพื่อจะกันอารมณ์อื่นไม่ให้เข้ามาได้ เมื่ออารมณ์เป็นอันเดียวกันแล้ว ใจจึงมีกำลังกล้า คณิกะสมาธิ แล อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิดังนี้เป็นสมถภาวนา เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วอยากจะรู้ในธรรมเหล่าใด ก็จงยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนา ตรวจตรองในธรรมะเหล่านั้นเหล่านั้นก็จะรู้ได้โดยชัด อย่างนี้เป็น สมถภาวนา และวิปัสสนาภาวนา ยังมีสมาธิอย่างหนึ่งคือ เมื่อทำสมถภาวนาตามแบบในชั้นต้น จนเป็นเอกคตารมณ์แล้ว อารมณ์ทั้งหลายมารวมอยู่เป็นอันเดียวกันหมด นี่เป็นสมาธิอย่างสูงอย่างนี้ทำยาก อีกอย่างหนึ่ง ท่านได้ทำสมถะมีภาวนาเป็นต้น อย่างนี้เป็นตำราของท่านว่าไว้ไม่ใช่สมภารว่า เพราะสมภารก็ไม่เชี่ยวชาญ จึงต้องว่าตามตำรา จะภาวนาอะไรก็แล้วแต่ความถนัดของตน ภาวนาไปอย่างเดียวจนจิตเป็นเอกัคคตารมณ์ แล้วเกิดอุคหนิมิต คือเห็นแสงสว่างภายในหรือภายนอก และ ปฏิภาคนิมิต เช่นกับเห็นรูปนิมิตลอยมา หรือพระพุทธรูปมาประดิษฐานอยู่ตรงหน้าแห่งตนนั้น แล้วจะบอกว่าอะไร หรือทำอย่างไร ถามอะไรก็ได้แล้วแต่ความปรารถนาของตน เมื่อเป็นเช่นนั้น จงอธิษฐานที่จะยกจิตขึ้นสู่ปฐมฌาน มีองค์ห้าคือวิตกวิจารปิติ สุข เอกัคคตา เมื่อได้ในปฐมฌานแล้ว จงอธิษฐานยกจิตขึ้นสู่ทุติยฌาน มีองค์สามคือ ปิติสุขเอกัคคตา แล้วจงอธิษฐานยกจิตขึ้นสู่จตุตถฌาน มีองค์สองคือ อุเบกขาเอกัคคตา ดังนี้จนชำนาญ เมื่อจะออกก็ออกจากอุเบกขาเอกัคคตา สุข ปิติ วิจารวิตก ดังนี้ เป็นวสีชำนาญทั้งเข้าและออก เช่นนั้นแล้ว จึงรู้ขณะจิตที่จะไปเกาะเกี่ยวกับอารมณ์เราใด เมื่อพุทธบริษัทได้สดับดังนี้แล้วจงมนสิการ ตรวจตรองให้เป็นที่เข้าใจ อุตสาห์ประพฤติปฏิบัติตาม ก็จะมีแต่ความเจริญงอกงามในศาสนธรรม คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยนัยยะดังวิสัชนามาด้วยประการละชนี้ สื่อธรรมะพระธรรมเทศนาของพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์สิริจันโทนี้ อนุโมทนาร่วมบุญการผลิต เพื่อน้อมบูชาคุณ พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์สิริจันโท หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และหลวงปู่จามมหาปุญโญ โดย คุณดวงกมลทองภูสวรรค์ เพื่ออุทิศบุญกุศลนี้แด่ คุณปู่เทียนจิวแซ่ผู้ และคุณย่าทองห่อวันนมร สื่อธรรมะนี้สงวนลิขสิทธิ์ ให้แจกเพื่อเป็นธรรมทาน ห้ามทำเพื่อการค้า